พรุ่งนี้เป็นวันอะไรครับพรุ่งนี้
วันเป็นวันไหว้ครู
อ๋อวันไหว้ครูต้องเตรียมอะไรบ้างล่ะลูก
เตรียมดอกไม้และไหว้ครู
อ๋อดอกไม้ธูปเทียน เหรอ
ฟิว
โอ้ยโอ้ยปิ้วเลยเหรอ ปิ้วใส่ไปเหรอ
ฟิวใส่เลย
อ๋อ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เรียนว่ายน้ำเดี๋ยวไหว้ครูเดียวเดี๋ยว
ไม่ใช่ว่ายน้ำ
หืม ทำไมอ่ะ
เป็นวันไหว้ครู
อ๋อพรุ่งนี้เป็นวันไหว้ครู เตรียมอะไรมาบ้าง เตรียมอะไรมาบ้าง เตรียมเตรียม
เตรียมดอกไม้ไปด้วย
กับอะไร
จะพวงมาลัย
อ๋อดอกไม้พวงมาลัยธูปเทียนได้ไหมคะ
ได้
ได้ก็ดีโอเค ธูปเทียนดอกไม้ มาไหว้คร
ป้าต้องเอาเทียนดอกไม้มาให้พลอยด้วยนะ
ู ได้ได้ไปเตรียมกันเลยไหมล่ะหรือเตรียมพรุ่งนี้
เตรียมวัน
วันนี้ได้ไหม
วันนั้น
พรุ่งนี้หรือวันนี้ดี
วันนี้ก็ได้นะ
วันนี้ก็ได้เหรอ ต้องไปตลาดดิต้องไปซื้อตลาดดิดอกไม้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
มีธูปเทียนอ่ะ
ธูปเทียนที่บ้านเราเยอะแยะเลยขอมาดิ
ไม่หนูมีเยอะแยะเลย
เออก็ที่บ้านเรามีเยอะแยะเลยไงไม่ยากเลยหรอ
แล้วหนูมีธูปเทียนหมดด้วย
ใช่
แล้วหนู เอาธูปเทียนไปโรงเรียนด้วย
อือหือ
แล้วหนูเอาธูปเทียนไปโรงเรียนด้วย
yeah โอเค
ป๊าป๊ ต้องเอาทุกเทียนให้หมดไปโรงเรียนให้ด้วยนะ
อ๋อให้พลอยด้วยแหละเอามาให้พลอยเลยแหละไม่ยาก
เอามาให้พอใส่กระเป๋าเยอะเลย
อ๋อถ่ายเตรียมไว้ใช่ไหมต้องเตรียมธูปเทียนดอกไม้ด้วยไหม
แล้วต้องใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋าเลยเหรอ
ไม่ใช่ดอกไม้ไม่ใช่กระเป๋า
อืม
ก็ต้องถือไว้นะไหว้
อ๋อหนูซ้อมมายังวันนี้ซ้อมยัง ซ้อมว่ายัง
วันนี้หนูทำกระเป๋านะนะ
มีการบ้านด้วยเหรอการ์ตูน นิทานไหมมีไหม
อันนี้เป็นของหนูไม่ใช่คนอื่น
อ๋อไม่ใช่ของคนอื่นของพลอย
ครับครับครับ
วันนี้สนุกไหมวิ่งโอ้เหงื่อแตกเลยกินอะไรไหมเธอ กินอะไรก่อนไหม
ทำไมป๊าป๊าไม่ซื้อข้าวให้หนูเลยอ่ะ
วันนี้จะกินข้าวหรือกินบะหมี่
ไม่ซื้อข้าวให้หนู
อยากไม่ ป๊าป๊าถามก่อนอยากกินข้าวหรือกินบะหมี่ให้เลือก
จะกินข้าวสาหร่าย
อ๋อข้าวสลัดเหมือนเมื่อวานใช่ไหม
แล้วข้าวปูด้วย
อ๋อ ได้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 
ป้าต้องซื้อข้าวปูมาให้หนูกิน
เอาสลัดได้ไหม
เอาสาหร่ายก็
อ๋อ
ได้
ปลาทูดิปลาทูน่าดิ พลอยชอบกินปลานี่ โอเคเดี๋ยวไปเซเว่นกันเลือกเซเว่นกัน
ได้นะ
พลอยไม่กินบะหมี่ใช่ไหมไม่เอาเนาะ
ใช่ใช่
ไปซื้อดอกไม้ก่อนไหมล่ะ
ไปซื้อดอกไม้ก่อน
ไปซื้อดอกไม้ก่อนแล้วไปก็ค่อยมาซื้อข้าวเนาะ
หนูไม่อยากหนูไม่อยากซื้อข้าว
ยังไม่อยากกินเหรอ
ไม่
จะจะกินไหมล่ะ
ก็ซื้อข้าววันพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ข้าวต้องกินวันเย็นนี้สิ ดอกไม้เราต้องซื้อแช่ตู้เย็นไว้ดอกไม้ ธูปเทียนไปเอาที่บ้านมา
ดอกไม้
ได้ไหม
ไม้น้องพลอยต้องคืน
อืม
น้องพลอยต้องคืนคุณครูจันที
ไม่ใช่ก็ไหว้ก็ไหว้คุณครูคุณครูก็เอาไปเลยแหละดอกดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยก็ไหว้ครู
คืนนะ
อืม
ต้องเอาคุณครูมาว่า
ใช่ต้องเอาคุณครูมาไหว้เลยแหละ
ว่าคุณครู
ใช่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 
ไหว้บนเวที
ใช
ครูเพ่นกับ ครูนั้น
ครูอะไรอ่ะครูห้องพลอยครูอะไรคุณครูอะไร
ครูเพน
ใช่เหรอ
ครูน้อย
ใครอีกเนาะ
ครู
ครูอะไรอีก
กุ้ง
ครูกุ้ง คุณครูอะไรอีก
ครูเพน
อ่าใครอีก
ครูน้อย
อ่าแล้วใครอีกคะ ครูโยไปไหนอ่ะ
ครูโย
<laughs> ลืมครูโยแล้วเหรอ เราขึ้นมาห้องครูโยแล้วดิเราต้องไหว้ครูโยดิ
คอยอนุบาลแค่หนึ่งแล้ว
ใช่พลอยเปลี่ยน ห้องแล้วครูประจำชั้นคือใครอ่ะ
ครูประจำชั้นคือคุณครู
ครูอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก คนใหม่นะคนที่ประจำชั้นสวยๆมาเดินมาส่งเมื่อกี้ใครอ่ะ ใครเดินมาส่งพลอย หืม
คุณครูคุณครู คุณครู ครู
เมื่อกี้ใครมาส่งพลอย
คุณครู คุณครู
ใครเนาะ
คุณคร
คุณครูอะไรเนาะ
ู เอ่อคุณครู
อะไรเนาะ
คุณ
อะ ครูอะไรลูก
อาทิวา
ไม่ใช่ครูโยเหรอ ใช่ไหม
คุโย
คนเดินมาส่งเมื่อกี้นะ
คุโย
ที่สวยนะ
คุโย
อ๋อคุณครูโยห้องพลอยใช่ไหม
ใช่
นี่แหละพลอยเปลี่ยนห้องแล้วไม่ใช่ห้องครูเพนแล้วห้องครูเพนเป็นเด็กน้อยสองขวบพลอยสามขวบแล้วอยู่ห้องครูเพน
ยังไม่ได้เดี๋ยวห้องครูไปแล้ว
เออย้ายแล้วครูเพนดูเด็กเด็กน้อยสองขวบพลอยสามขวบแล้วห้องครูโย
น้ำพ่อสามขวบแล้
ถูกต้อง
ว
จะกินข้าวเซเว่นไหม
กิน
อ๋อไปซื้อดอกไม้ก่อนเนาะค่อยไปซื้อข้าวเนาะ
น้ำพ่อแขนไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ลูกได้ได้
เดี๋ยววันนี้
อ่าซื้อดอกไม้เขามาซื้อดอกไม้เหมือนกันเลย เขามาซื้อดอกไม้เหมือนกันเลย
เขาซื้อดอกไม้เหมือนกันเลย ตอนนี้เขาขายเหรอ
เออนี่เขาขายดอกไม้ไง
เขาขายดอกไม้
เอาแบบพวงแบบไหนเล็กๆเนาะ เล็กๆไหม
อะไรนะ
เอาเล็กหรือใหญ่ นี่เท่าไหร่คะ อันนี้เนาะสวยดีเนาะ
สิบห้าบาท
ใหญ่ครับเท่าไหร่
เจ็ดสิบครับ
อ่าเอาเล็กนี่แหละ <laughs> ดอกไม้ธูปเทียนเลยเหรอนี่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้เป็นไหว้ครู
อ่าไหว้ครู อ่ารวยอะไร
เรายังไม่ว่างเนาะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทนะเราเตรียมไว้แล้วธูปเทียนเรียบร้อยเลยเธอ ว้าว
สวยจริงด้วย
อ่ะได้แล้วพรุ่งนี้เราไม่ต้องมาเตรียม
สวยด้วย
อ่ะ ได้แล้ว ตลาดใหญ่มาถือจูงมือมาป้ากัน
เขาขายดอกไม้จริงด้วย
ใช่ไปทางนี้ป่ะ
เขาขายดอกไม้เยอะมากเลย
<laughs> เหรอ
วันนี้น้ำพลอยได้ซื้อดอกไม้
อ๋อป้าป้าป้า
เขาขายได้เยอะมากเลย
เออป้า อ่าได้แล้วครบแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ มีธูปเทียนมีดอกไม้ดอกพงดอกพุธเรียบร้อยเลยนี่แหละครบเลยมีธูปเทียนด้วย มีดอกไม้พวงเล็กๆด้วยสี่สิบห้าบาท โอเคไหม ถูกใจยัง
ถูกแล้ว
ถูกใจนะครบไหม ครบครบตามที่คุณครูสั่งไหม ครบครบตามนะมีธูปเทียนไหมมีธูปเทียนมีดอกไม้มีพวงมาลัยเล็กๆไม่ต้องดึงออกเลยเอาไว้เลยเก็บไว้เลย เธอเก็บไว้เลยได้แล้วค่ะดอกไม้ธูปเทียนตลาดใหญ่
ไอ้ปิ้ว
เอา ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย พลอยทางนี้ข้าวผัดอยู่ทางนี้ อันนี้อยากกินข้าวผัด ไปเดินไปเดินไปทางนี้ทางนี้ตรงไป ทางนี้มา ทางนี้ข้าวผัดอยู่ทางนี้ อันนี้อยากกินข้าวผัด เซเว่น เห็นดิได้เลย เอาข้าวผัดปูใช่ไหม ดูดิข้าวผัดปูมีไหม วันนี้มีข้าวผัดปูไหมเนาะทางนี้ทางนี้ ทางนี้ธันดาริน
ป๊าป๊าด้วยฮันนี่ ป๊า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 
อืม ข้าวผัดไก่ข้าวผัดคั่วกลิ้ง นี่ไงข้าวผัดปูนี่ข้าว
ว้าว
ข้าวผัดปูนี่ไงปูนี่ไป
ว้าว
ถือไป
แต่มันเย็นอ่ะ
เอาไปเอาไปเวฟก่อนเวฟไป
เอานี้
อันนั้นไม่ได้อันนี้ปูปู แคบ ไป
อืม
ไหนที่พ่ออยากกินเอาไปเวฟเวฟจะได้ร้อนไง ไปเอาถือไปให้พี่เขาเวฟให้ ถือไปธันดาริน ถือไปเลยไม่เอาไม่เอาไหนบอกอยากกินข้าวผัดปู ไม่กินเหรอ นี่ อยากกินข้าวผัดปู ได้สปาเกตตี้
มันอยู่อยู่เลย
อืม ยี่สิบห้า อาจ่ายตังค์ นี่สปาเกตตี้ค่ะวันนี้ รอบเย็น นางเบื่อเบื่อข้าวสปาเกตตี้ เห็นไหม อืม
มันทำไมมันติด
ตักได้ตักได้ลูก
จาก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 สถานีสถานีเราไปตลาดถูกไหม อยากกินจากสถานีไปตลาด
เอาตักใกล้นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอืม ว้าวว้าว
ไอ้ข้อก็ก็
ว้า
หมายถึงว่าขอข้อมูลของเขาถูกไหม
ว ว้าว รอบเย็นกับข้าวรอบเย็น
แต่แต่ว่าเราต้องไปสแกนมาจากไอ้
เหลือข้าวสปาเกตตี้
ที่ ที่ที่ที่
นี่เป็นฝรั่งเหรอ
ตู้มันส่งมันมันเป็นของจริงไง ถ้าเราส่งมาเรา
พอแล้ว
เหรอ พี่กะทิไหว้ไว้แล้วเหรอพรุ่งนี้พลอยไหว้ครูดิ
ไหวแล้ว อืม
ไหนไหว้ครูคนไหว้ครูนี่เหรอ
ได้ถือพาน
ถือดอกไม้ไหว้ธรรมดาน้องพลอยไปเอา
อ๋อ ใช่หนูก็ไม่เอาเนี่ย
อืม
หนูไปขึ้นไปซื้อเราไว้เองอืม
ไปซื้อตลาดใหญ่เนาะ ซื้อตลาดใหญ่ธูปเทียนมาแล้ว
อืม
โอ้ยไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรหกไปหกไปทิ้ง
อ้ำเลย
อืม
อ้
อืมโบ๊ะบะให้
กิน
ไหนมันมาไหมลูก
ป้าป้าดูฟ้าก่อนนะคะ
มันจะมาไหมล่ะ
ไข่มันจะขึ้นมาอีกไหมอ่ะ
ไม่หรอกมันก็กินหมดมันก็จะไม่เน่าไงลูก
ไอติมสิไอติม
ไหนไอติม
ล้างมือด้วย
ไหนไอติมขาเรียกติมดีๆดิลูก
ไอติมขา ไอติมขา ไปอ้าวลงมา
ร้านนี้ต้องพูดภาษาเขมรนะเขาจะให้กิน โฮซิบายโฮบายเอาเท่าไหร่
บาทค่ะ
เอากี่บาท
สิบบาท
พูดภาษาเขมรได้ไหมห้ามพูดไทย พูดไทยได้ไหม
ได้
ได้ได้จริงอ่ะ
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง เออ อ้าวเด็กๆ อ้าว
กี่อันจ๊ะขอบคุณค่ะ
เอาก่อนพี่คลิปเอาไหม
มาไหม
เอาแบบไหนเลือกเอา
เอาเหมือนกันเหมือนกันค่ะ
โอ้โห แก๊งไว้แก๊งเด็ก อือหือ เดี๋ยวดิดูดิเลียเลีย แบบ แบบ แบบโอ้โหถูกใจ อ่ะชนกันชนกันชนกันโอเค เท่าไหร่ สาวคแมน สวยจังเลย <laughs> สาวคเมนจริงๆ
บ๊ายบาย
เอาชนกันชนกันบ๊ายบายด้วยชน อ่ะยืนกินดีๆยืนตรงนี้ข้างบนขึ้นมาข้างบน
อร่อยจริงด้วย
อร่อยไหมอร่อยไหมเธอ อร่อยไหมแบบ แบบ ไหว
ร้านไอติมเขาอร่อยกว่า
ลา อืมถูกใจเลย ใจเลยนะคะ อร่อยไหมคะ ไอติมเขมรอร่อยไหม <laughs> เขมรของแท้ โอ้โหอร่อยปะนั่นล่ะลูก เอออ้ำโบะโบะ
อืม
อร่อยปะนั่นเหรอ เออ ไหน โอ้โห
กินโชว์กล้อง
กินจนมือ
อื ม
อือหือโอ้โห
อืมโชว์
โชว์กินโชว์ ไปเดิน ไปเดินไป เที่ยวบขสค่ะ รอบเย็นค่ะ เดินไปเลยค่ะ โอ้รถตู้คนเต็มเลยรถตู้ศรีสะเกษ เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายดิทางนู้นเนี่ยนครชัยฝั่งนู้น โอ้ หอหอบายซีบาย อร่อยไหมคะ โอ้ไปเชียงใหม่เหรอ
วันนี้พี่อยู่
ไปเชียงใหม่เที่ยวนี้ไปเชียงใหม่อ่ะ
น้องพลอยวันนี้พี่อยู่เชียงใหม่
โอ้ย สุรินทร์ไปเชียงใหม่นะคะเที่ยวนี้ ไหนรถถึงมาดูดูดิมีสาวๆมาไหม ไปดูไปดูเลย อันนี้ไปเชียงใหม่นะคะ ไปดูรถเชียงใหม่แล้วไปดูรถเชียงใหม่ ไปดูเร็วดูรถเชียงใหม่ แทง สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูจะไปเชียงใหม่ค่ะ ไปไหมคะ ขอต้องซื้อตั๋วก่อนลูกไม่มีตั๋วไม่ได้ไปเชียงใหม่นะ
มาเราไปซื้อเบอร์กัน ไปซื้อเบอร์กัน
<laughs> ไปไปซื้อตั๋วกันไป อันนี้รถไปเชียงใหม่ค่ะ เติบเติบเติบ ไปฝั่งนี้สิไปฝั่งโน้นนะอยู่ไปดูรถกรุงเทพปะ นี่ไงรถกรุงเทพอยู่นี่ไง พอแล้วพอแล้วพ่อไปไปไปกลับมากลับมา พาไปหาป้าอุ้ม ป้าอุ้มอยู่ไหมลอตเตอรี่ค่ะ
คำมุกเลยคำมุก ศรีสะเกษยังไม่ออกศรีสะเกษ
เดินเล่นค่ะ รอบเย็น ได้กินขนมไหมเนาะวันนี้ไม่มีขนมอะไรกิน
สวัสดีค่ะก่อน
ดูซักคาแมนก่อนซักคาแมนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ไหนอร่อยเหรอ อร่อยไหมแบ่งไหมแบ่งไหมแบ่งป้าอุ้มไหม แบ่งป้าอุ้มปะ หลบอีกหลบทำไมไม่ต้องหลบเลย เอาเลยขอแบ่งหน่อยหลบเฉยเลย
ไม่ขับยังไง
รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้วโดนจับโดนจับไปแบ่งกินไป แบ่งป้าอุ้มไป แบ่งป้าอุ้มไป แบ่งไหมไม่แบ่ง โอ้โหไม่แบ่งเลยเหรอ ไม่แบ่งเลยเหรอคะ
อร่อย
ไม่แบ่งเลยเหรอคะ
อร่อยคนเดียวเลย
เอาอุ้มขอมาให้กินอีกอันนี้เขาก็กินไอติมเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ไอติมเหมือนกันเลย โอ้ยสาวคอมเมนต์มาวันนี้เจอรถสาวคอมเมนต์ เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวรถประตูมันหนีบ เจ๊ขอนมนี่มีนมให้กินไหม สาวคอมเมนต์ โอ้โห
เปิดแล้ว
มีนมกินไหมคะ ไม่มีนมเหรอคะรถคันนี้มีนมไหม
ไม่จ้ะไม่ใช่แบบ
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีนมกินไหมคะ ติดแอร์ยังติดแอร์ยัง ตามไปชมหน่อยแล้วขึ้นไป ถ้าติดแอร์แล้วเข้าไปดูหน่อย
คอยออก
อ่าเข้าไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหนน้องก็กินขนม
โอ้แอร์ฉ่ำเลย
กินกินโอ้น้องพลอยกิน
แอร์ฉ่ำเลยนะคะ
เปิดไฟด้วย
เขาเปิดไฟด้วยเหรอ โอ้ เป็นไงคะเป็นไงคะสะอาดสะอ้านไหมคะ
ว้าว
อะไรคะใช่แหละ
ห้องน้ำค่ะ
อ๋อห้องน้ำใช่แหละ อ่ะเสด็จกลับไม่มีอะไรกินลุงไม่อยู่ลุงไม่อยู่ได้กินขนมอยู่
นี่นี่
ของเขาไม่เอาเราไม่จับมามาลงมา
แอร์เย็นมากค่ะ
เย็นมากไหมคะ
เฮ้ยนั่งอยู่บนรถเย็นๆก่อนค่ะ แอบนั่งคิดโชว์นะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกันหนึ่งสองสาม แวบ แวบ โอเคป้า อมแล้วดู